อ้ายมาฮอดค่ำๆ
เดิกแล้ว อีหล่าบ่นอนบ่
หมุนยุดๆ อยากเดือปากขึ้นมายุดๆ หึ กล้องมันคือลายว่ะ
กล้องลายก็คือ พูดล่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เบิ่งดูล่ะ เห็นเขาอ้อน
เห็นอ้ายมาเล่นนำน้ำว้า
เออ
ก้านกล้วยก็มาหาคือกัน
เห็นเขาอ้อนน้องล่ะ นี่ก็อยากอ้อนนำ
ก้านกล้วยบ่ยอมเด้
อ๋อ อันนี้ดุดไง ดุดไง ดุดไง
สะออนอ้ายหลายเลียแล้ว
เบิ่ง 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 โอ้ย โอ้ย
เขาอยากให้ลุก อารมณ์ของเขาตอนนี้คือเขาอยากให้ลุก ลุกไปยืนเฮียงอันก้านกล้วยเบิ่งดู บักหลา ก้านกล้วยเป็นบ่าวแล้วเด้ มักหลาย มักอ้อน เห็นเฮาอ้อนน้ำว้าก็ย่างมาหาโลดตั๊วก้านกล้วย มักอ้อนอ้ายคือกัน มื้อนี้อ้ายกลับมาจากโรงเรียน มาอ้อนอ้าย เห็นนั่นอ้ายเล่นกับน้ำว้าก็เลยย่างมาอ้อนนำ ควายจั่งใดจั่งขี้อ้อนคักกะดอ ก้านกล้วยเนี่ยขี้อ้อนสุดๆ เลย บักหลากาความสูงดูว่าได้เท่าใดแล้ว
127 ได้อยู่
แล้วท่านถึง 130 ติ
บ่
สูงส่ำอ้ายแล้วเด้ สูงส่ำอ้ายน้ำว้า โอ้ อัน สูงส่ำพี่สาวน่ะ นับตัง นับตังก็ 130 กว่าอยู่เด้ สูงเหยียบส่ำแม่แล้วเด้ สิเข้า 11 เดือนแล้ว ควายน้อย 11 เดือน สูงยาวเขาดี เจ้าก้านกล้วย ขี้อ้อน เห็นอ้ายมาอยากอ้อนอ้ายหลาย ถ่ายคลิปยาวยามคืน ไอ้ดงมา เจ้าก้านกล้วย สูงยาวเขาดี นั่นน่ะ แม่ได้ยินชื่อว่าก้านกล้วย ซื่อกะหันเบิ่งแม่
สูง ท้ายก็สูง
ท้ายก็โด่งล่ะ น้ำว้าก็นอน
ว่า 130 กว่าแล้วบ่ท้าย
เออ ท้ายสูงส่ำแม่เนาะ เพราะว่าควายนี่ท้ายสิสูงกว่าหน้า พอละสุดสูงแล้ว พอหน้ายังค่อยสิสูงกว่าท้าย ตอนนี้ก็คือท้ายสูงกว่า เนาะ ก้านกล้วย ผมคือก้านกล้วย ก้านกล้วยสุดหล่อนิสัยดี ขี้อ้อน จอมขี้อ้อน จอมขี้อ้อน เชื่อง อยากอ้อน หันหน้าไปอยากอ้อนอ้าย นิสัยขี้อ้อนหลาย อยากอ้อซออ้ายซั่นเด้ สูงขาวงาม เป็นพ่อพันธุ์ นี่น้องน้ำว้า ว่าแมวน้อยก็ไปกวาดเคลียร์ไกลๆ เนาะ น้ำว้าล่ะ เลยว่าย้านเขาเหยียบเอา โอ้ย แมวน้อยก็พอแมวน้อยเนาะ บ้านหลังนี้มีแต่สัตว์อยู่หลายเยอะแยะ